มาอยู่ยามเตาเลี้ยงนะเรียเตาเลี้ยงนะเวเจงมอนังปีดมน้องใบดมน้องปีดมน้องใบดมบ้านสิบหกบาท
อ๋อแม่แม่เอา แม่เอากระเป๋าย่ามนี้ไปซักบ่ล้างบ่
เออซัก
เออซัก
อ๋อ
ไม่รู้มันออกมาจากไหนก็ละ
ก็หลวงปู่เขาให้ไง
ก็ ก็เอาออกหมดแล้วทำไมถึงออกมาได้สิบหกบาท
สิบหกบาทบ่เงินอยู่ในนี้ก็สิบหกบาท
อืม ไม่มันออกมาล้างไปมันก็ออกมานะ
ออกมา ออกมาทีละบาทสองบาทอย่างนี้บ่รวมแล้วเป็นสิบหกบาท
อ้าว สิบหกบาท
โอ้นี่แม่
หืมเออ
ตรงย่ามปู่นะสิบหกเหมือนกันแม่
เรา
แม่เห็นไหมสิบหกเหมือนกันที่แม่พูดอะตอนแรกหนูเห็นเป็นสิบหกแต่ทีนี้แม่มาพูดว่าเห็นตังตกมาในย่ามเนี้ยสิบหกนี่หนูเห็นตรงนี้แม่สาธุค่ะปู่
เออ เออ เออ
นี่นะแม่นะนี่นี่นี่หนึ่งหกเนี่ย
บ่ อืม
เห็นไหม
ฮะ
เห็นไหม
อืม
หนึ่งหกแม่เห็นไหมเนี่ยหกหนึ่งหนึ่งหกเนี่ย
อืม อืม
นี่นะแม่น่ะตรงย่ามปู่อะเห็นไหม
ไม่เห็น
ตัวเลขอะ
เออแม่มันมองอะไรไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นเลยบ่
อืม
นี่ตรงนี้นะลูกหลานขอขอโทษขออภัยเด้อปู่นี่นะนี่ตรงนี้แม่นี่
ไหน
นี่นี่นี่เลขหนึ่งเลขหกเนี่ย
เออ เอออันนั้นเห็นไหม
อืม
อะไรเห็นอะไร
เห็นไหมลูกเห็นไหม
เห็นอะไร
เห็นเลขหนึ่งเลขเลขหลังดูไม่เคยออก
เห็นเลขหนึ่งเหรอ
เลขหนึ่งกับเลขอะไรลูก
เหมือนเลขศูนย์
มันเลขศูนย์
ถ้ามองไปก็เหมือนเลขศูนย์แต่แต่ศูนย์มันมีหางเหมือนเลขหกอ่ะเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันมีหางหน่อยนึงเป็นเลขหกอันนี้เป็นเลขศูนย์นี่แหละหนึ่งศูนย์หนึ่งหก
อืม อืม
นี่โอ้ยชัดมากเลย
อืม
ตรงย่ามหลวงปู่เพราะว่า
นี่เนี่ยไปเพิ่มเลขสิบสิบหกมาให้แล้วกัน
ไอ
แม่เห็นไหมนี่
ไหนไหนไหน
นี่สิบหกตรงย่ามหลวงปู่อ่ะหนูเดินมาเจอพอดีเลยตรงนี้
อันไหน
นี่ตรงนี้แม่
โอ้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 
ชัดไหม
ชัด
เห็นมันหนูไหมคะแม่
ยำเอ็นหรอมัน
สิบหกไหมเนี่ย
ไหม
สิบหกก็อันเดียวกัน
ยำไอ้ลอดจึงแคลงนะเอาออกหมดนะเขย่าด้วยนะ
เออ
บ่
เวลาล้างไปทำไมถึงตกมาสิบหกบาท
อ๋อ
นั่นแหละ
ตกทีละสองทีละหนึ่งทีละทีละสองทีละสาม
ตกทีละสองเหรียญสามเหรียญ
ทีละสามอืม อืม
รวมกันแล้วได้สิบหก
รวมเป็นสิบหกบาท
โอ้
เหรียญสองบาทอันหนึ่ง
แล้วตอนเอาไปแม่เขย่าหมดไหม
เขย่าหมดนั่นเอาไว้ในแคลงนั่นนะ
โอ
เอาออกไว้ในแคลง
้
อ๋อแม่เอาตังไว้ตรงไหนตรงนี้
ตรงในแคลงนั่นน่ะ
อ๋อตรงตรงว่าวตรงนี้บ่
ตรงว่าวอะนะ
เออตรงว่าวอ่ะ
อ๋อตรงว่าว
เออลาวกล้วยก็เหมือนกัน
ตรงแคลงแม่ว่าแคลงแคลงก็คือว่าวเด้อ
แรง
เออ
นะคะ
ว่าว
แคลงก็คือว่าวเด้อ
นี่ตรงนี้เนาะ
ตรงนี้
อ๋อมีมีกระเป๋าด้วย
เลยนี่
แกงยำไอ้ดอกดิ้งแกงอะไรนะเอาออกตรงนั้นหมดแหละ
บ่
เออ แต่แม่ไปล้าง
แล้วแม่เอามารวมกันไว้ตรงนี้บ่
มันออกมา ไง
จ้า
อันอันที่แม่ล้างเห็นแล้วแม่ใส่กระเป๋าแม่นะ
อ๋อบ่
จ้า
อ๋อแม่เอาใส่กระเป๋าแม่
ถุงเงิน
ถุงเงิน
ก็มันตกมาเอง
เออเออเออ
ใช่เพราะว่าแม่ก็เอา
เป็นถุงเงินของแม่ที่ปูให้
แม่บอกว่าเอาออกหมดแล้วใช่
อ่า
เอาออกมาแล้วทำไมถึงเหลือล่ะ
ไหม
ก็เราเอาออกไปล้างอ่ะ
no
เราก็ต้องเอาออกหมด
เออ
ใช่
มันไม่ได้ยินอะไรเลยนะเวลาล้างไปเทไปมันออก
no
แสดงว่าปู่ให้โชคลาภกับแม่ด้วยนี่ใ
โป
อืม
ห้ขวัญถุงเนาะแม่เนาะโอ้ดีมากๆเลยวันนี้ปีละครั้งที่
อืม
เออปีละครั้ง
อาจะอัญเชิญหลวงปู่ไป
จ้าปีละ
สรงน้ำเนาะแม่เนาะ
อ่า
ปีละครั้งปีละครั้ง
โอ้ สิบหกแม่อย่าลืมเด้อปู่ให้อาจจะให้
สิบหก
ลืม
ปู่อาจจะให้หนึ่งหกก็ได้
อืม
หก
แม่เพิ่งพูดวะเนี่ย
ฮะ
แม่เพิ่งพูดบ่ไม่ได้บอกใคร
เออ บอกหลวงพ่อเหมือนกันแหละว่าล้างเห็นเงินสิบหกบาท
อ๋อ
มาตลอดเออเดี๋ยวนี้ก็พ่อยังไม่มา
ค่ะท่านผู้ชมเนาะไม่ไม่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อนะคะอันนี้ก็คือเอดมินีก็ได้สอบถามพูดคุยกับคุณแม่นะคะก็อ่ามาที่นี่บ่อยนะคะกับแม่ยุ่นนะคะมาช่วยงานนะคะกับหลวงพ่อนะคะแล้วก็อ่าเก็บข้าวของไปล้างแล้วก็ทำกับข้าวนะคะสำหรับแม่ยุ่นเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อกี้ก็เก็บย่ามอย่างที่แม่พูดเนาะเก็บย่ามเอาไปล้างเอาไปซักประมาณนี้นะคะก็ก่อนที่จะเอาไปซักเอาไปล้างก็คือเอาข้าวของออกจากกระเป๋าให้หมดนะคะแต่แต่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเอาไปล้างเสร็จเอาไปซักเสร็จปุ๊บเจอเหรียญบาทนะคะสองบาทสามบาทตกหล่นลงมานะคะไม่ได้มาไม่ได้ตกมาพร้อมกันนะคะก็มาทีละบาทสองบาทนะคะรวมกันแล้วได้สิบหกบาทก็เหมือนตรงย่ามของหลวงปู่ตรงนี้เลยนะคะนี่แอดมินีมาก็เจอพอดีนะคะเจอพอดีหนึ่งหกนี่ท่านท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนก็อ่ะคอมเมนต์บอกแอดด้วยเด้อนะคะตัวเลขชัดมากนะคะนี่แล้วก็ตัวเลขที่แอดเห็นหนึ่งหกนี้ก็คือเห็นที่องค์พระพุทธรูปนะคะที่ต้นจบกกระท่อมละสังขารมั่นทุนนะคะแอดก็ลงให้ท่านผู้ชมไปแล้วรอบหนึ่งเนาะลงให้ท่านผู้ชมดูเด้อนะคะรอบหนึ่งอันนี้ก็คือเห็นตรงย่ามนะคะเหมือนมีอะไรดลใจให้แอดมีเดินมาอีกแล้วนะคะในวันนี้นะคะค่ะก็ให้เป็นแนวทางนะคะในงวดวันที่สองพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อนะคะกับองค์หลวงปู่สวงนะคะที่วัดพนมชัยรังสีนะคะก็จะมีการทรงน้ำองค์หลวงปู่สวงนะคะก็ยังยกไม่ไหวนะคะก็รอหลายๆคนหลายๆท่านนะคะที่จะอัญเชิญหลวงปู่แล้วก็ยกไปข้างนอกนะคะไปทรงน้ำข้างนอกนะคะค่ะลูกหลานก็ขอโชคขอลาภกับปู่ด้วยเด้อนะคะในงวดนี้วันนี้เนาะค่ะเนาะปู่ท่านใดที่เดินทางมาในวันนี้ก็ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภทุกคนนะคะนี่องค์ใหญ่มากนะคะหนักนะคะคนน้อยๆก็หนักนะคะทุกปีนะคะต้องทรงน้ำนะคะองค์หลวงปู่ทุกปีนะคะ อ่า ปีละครั้งนะคะ ถ้ามองไปแอดมินีก็เห็นเลขเยอะเหมือนอย่างว่านะคะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเลขเยอะมากเลย อ่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้อีกเนาะ ตรงนี้มันเห็นเป็นหนึ่งสี่นี่ นี่หนึ่งสี่ใหญ่มากเลยนะคะ หนึ่งกับสี่ ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆนะคะนี่ เห็นเป็นตัวไหนเนาะเนาะ หนึ่งสี่กับหนึ่งหกนะคะ เห็นไหมลูก นี่เห็นเป็นหนึ่งสี่มัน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 แม่ไหม เห็นไหม
โอ้เปียทุกในนะนะ เปียทุกหน่อย
หนึ่งหกเห็นตรงย่ามตรงนู้นนะคะ แล้วก็หนึ่งสี่ก็เห็นมาตรงขาหลวงปู่ตรงนี้ นี่แม่เห็นเป็นหนึ่งสี่อยู่แล้วตรงนี้เนี่ย
ไหน
นี่
บอสเห็นอะไร
นี่
นั่นสิ
หนึ่งสี่ชัดมากเลย
น่ะเห็นน้องสิเหรอ น่ะบอกป้าเหรอ
ไม่ หนูเห็นเอง
นายกินน้องสิได้นะ
หนูเห็นเองแม่เนี่ยโอ้ชัดเนี่ยนะชัดมาก เนี่ยมองในไกลๆก็ชัดเลย แม่เห็นไหมนู่นน่ะ
อืม
เนาะหนึ่งสี่เนาะแม่เนาะฝั่งนี้เห็นเป็นหนึ่งสี่แม่
บ่
จ้า
แม่ก็ไม่เห็น
หนึ่งสี่กับหนึ่งหกเห็นเป็นสี่ตัว
หนึ่งสี่กับหนึ่งหก
จ้าเพราะว่าเอาข้าวของออกออกหมดแล้วนะก็เลยมองเห็นชัด
ฮะ ไหนหนึ่งหก
อันนี้
นี่ดูร้านเขาว่าหนึ่งหก
นั่นนั่นแหละแม่
หนึ่งหกกับหนึ่งสี่ของในบาระ
หนึ่งหกกับหนึ่งสี่
นี่แซมซานวาตีอากิระปะ นี่เราพูดว่าหนึ่งหก
หนึ่งหกกับหนึ่งสี่
สวัสดีค่ะ คุณแม่
ที่องค์หลวงปู่สวงนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภลูกแม่นๆโดยเจ้อนะคะ เจ้าค่ะ ให้ เอฟ ซี อ่ามีโชคมีดวง ซื้อถูกนะคะปู่ ค่ะเห็นที่องค์หลวงปู่สวงนะคะ ก่อนที่อ่าจะสรงน้ำให้กับหลวงปู่นะคะ ก็ อ่าตอน ยังไม่เอาหลวงปู่ไปอาบน้ำหรือว่าเอาไปสรงน้ำนะคะ ก็ เห็นเป็นหนึ่งหกกับหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็มา อ่าถูกกับของคุณแม่นะคะ ที่ว่า เอาย่ามของหลวงปู่ไปล้างหรือว่าเอาไปซักนะคะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ นำกระเป๋าแล้วก็เอาข้าวของออกจนหมดนะคะ ออกจากกระเป๋า นะคะ แต่พอเวลาเอาไป ซักหรือว่าเอาไปล้างนะคะ เอาไปตากไว้นะคะ ก็ แม่ได้บอกว่า มีเหรียญบาทนะคะสองบาทนะคะ หล่น ลงมานะคะ ตกลงมา ทีละสามเหรียญสองเหรียญหรือว่าหนึ่งเหรียญนะคะ อ่ะรวมกันแล้วก็เป็นสิบหกเหรียญหรือว่าสิบหกบาทนะคะก็ตัวเลขกันเข้ากันกับอาองค์หลวงปู่นะคะที่เห็นเป็นหนึ่งหก หนึ่งสี่นะคะในงวดวันที่สองพฤษภาสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะคะ ค่ะรับชมแล้วขอให้โชคดีนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็ติดตามค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ